สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาคุยกันดีกว่าสำหรับกระแสที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ spoil กิจใหม่ที่จะเข้ามาเขาเรียกกิจเขียวกันนะครับ คือกิจครบรอบหนึ่งปีนั่นเองนะฮะแล้วก็ กระแสที่แรงๆตอนนี้ก็คือพังทีมครับการพังทีม เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของการพังทีม พังตอนนี้ดีไหม พังตอนไหนดี แล้วก็พังแล้วเป็นยังไงบ้างทำไมถึงต้องพังนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายเดี๋ยวผม แถมให้เรื่องของการการเตรียมตัวรับมือกิจใหม่ครบรอบหนึ่งปีที่กำลังจะเข้ามานะครับถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
เติมง่ายแค่ปลายนิ้วกับ CookieLand Shop ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาพิเศษถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สองช่องทางติดต่อ Description ใต้คลิป
การพังทีมนะครับก็คือเป็นการ ขายนักเตะที่เราใช้งานทั้งหมดเนี่ยที่มีมูลค่านะครับ ขายเพื่อถือเงิน M ไว้นะครับ นี่เขาเรียกว่าการพังทีมนะครับคำจำกัดจำกัดความของการพังทีมก็คือพังหมดเลยครับ ไม่มีนักเตะเล่นเลยแล้วก็ขายหมดเลยตัวที่เราใช้งานอยู่เพื่อเพื่อเราถือเงิน M ไว้นะครับ ทีนี้เรามาดู เหตุผลสำคัญที่เพื่อนๆ พังทีมกันดีกว่าว่าเหตุผลในการพังทีมมีอะไรบ้างนะครับ ก็ข้อแรกเลย ก็คือป้องกันการสูญเสียมูลค่านักเตะที่เรามีอยู่นะครับ ป้องกันยังไง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าตอนนั้น ตอนก่อนกิจใหม่จะเข้ามานะครับ ราคานักเตะอยู่ สองร้อย เอ็ม ใช่ไหมครับ เม็ดแดงสมมุตินะสมมติเม็ดแดง สองร้อย พอ spoil มาปุ๊บว่ากิจใหม่จะเข้า คนก็จะเริ่มเทขายตัวนั้นๆ หรืออ่านักเตะใหม่จะเข้าที่เป็นตัวเดิมแต่เป็นร่างใหญ่ขึ้นนะครับ ราคานักเตะก็จะลดลงตามคนที่ปล่อยนะครับ เพื่อจะเตรียมเงินไว้สำหรับซื้อตัวใหม่ แล้วก็ป้องกันมูลค่ายังไงก็คือ คือเราถ้าเรารีบขายเลยอ่ะในราคา สองร้อย ก็ยังถือว่าเท่าทุนหรืออาจจะขาดทุนเล็กน้อย ขาดทุนการใช้งานเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรารอจนกิจใหม่เข้าแล้วค่อยขายเนี่ย ราคานักเตะมันจะลดลงต่ำแบบเราจะขาดทุนมาก เผลอๆอาจจะขาดทุนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเหตุผลแรกในการพังทีมนะครับ ก็คือป้องกันมูลค่านักเตะสูญหายนะครับ เหตุผลที่สองก็คือ หาเงินลงทุนในกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือเนื่องจากเราเล่นเกมเราก็มีเงินหมุนเวียนในการซื้อนักเตะนะครับ อาจจะมีเงิน spare อยู่สัก ร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่จะลงทุนเพื่อทำกำไรในกิจใหม่นะครับ เราอาจจะต้องพังทีมเพื่อหาเงินก้อนก้อนใหญ่อย่างต่ำๆก็คือ พัน เอ็ม ขึ้นไปนะครับ เพื่อเพื่อที่จะเอาไว้ซื้อตัวนักเตะดักซื้อดักขายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนคิดเพื่อนคิดไว้นะครับ ก็เป็นการหาเงินเพื่อลงทุนนะครับ เหตุผลข้อที่สอง มาดูเหตุผลข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนี่สำคัญมาก อยากให้เพื่อนตระหนักรู้นะครับว่าการพังทีมไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ข้อสามก็คือ เหตุผลในการพังทีมข้อสามก็คือเอ่อพังตามเพื่อน พังตามอาจารย์ พังตามใครก็แล้วแต่นะครับ ที่ ที่เราตามตามดูเขาอยู่นะครับ อ่าอาจจะเป็นผลดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้ อันนี้ผมไม่สามารถพูดได้ แต่ว่าเราพยายามอย่าพังทีมตามใคร ให้พังตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับ ว่าเราอยากจะพังทีมไปเพื่ออะไร อ่า อันแรกพังทีมเพื่ออะไร แล้วก็ผลเสียที่ตามมามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเหตุผลหลักๆในการพังทีมคร่าวๆนะครับ สามข้อนะฮะ ตามนี้เลย แล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของ ข้อควรระวังในการพังทีมนะครับ ก็มันมีสองข้อ ข้อควรระวังมีสองข้อหลักๆ อยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังดีๆ ข้อแรกก็คือ เป้าหมายของเรานะครับ เป้าหมายในการพังทีมของเรามันต้องชัดเจนมากๆ ถ้าเราไม่ชัดอ่ะ คือเราพังไปแล้วเกิดไขว้เขวระหว่างทางอ่ะ ทีมเราขายไปแล้วนะครับ ภาษีเสียไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติมูลค่าทีมเราตอนนี้ สองพัน ทีมผมเนี่ย สองพัน ถ้าเราพังทีมหมด เราก็ขายออกมาได้ สองพัน แต่ว่าหักภาษีไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หักไป สองร้อย ถูกไหมครับ เราก็จะ เงินหายไป สองร้อย แสดงเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะ อย่าลืมนะว่า ไอตัวเทรนที่เราเทรนทิ้งไว้นะครับ เราไม่ควรทิ้งนะครับ เราควรจะ ตีนักเตะเลเวลต่ำๆ เพื่อเอามาถ่ายเม็ดเทรนนะครับ เก็บไว้รอรับนักเตะใหม่ที่เราจะซื้อมาใหม่ในอนาคตหลังจากพังทีมไปแล้ว มันมีข้อเดียวสำคัญจริงๆนะครับ ข้อควรระวังก็คือเป้าหมายเราต้องชัด อันแรกเราจะไปทำอะไร ทำกำไรหรือเปล่า หรือป้องกันราคานักเตะตกนะครับ อันนี้สำคัญมาก ข้อควรระวัง ก็อยากให้เพื่อนตระหนักตรงนี้ไว้นะครับ ก็เหตุผล ในการพังทีมแล้วก็ข้อควรระวังจบแล้วครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ timing ในการพังทีมนะครับ เราพังตอนไหนดีนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ พังตอนไหนดี ก็เอาไปไวเลยนะครับ พังตอนไหนก็คือเราจะต้อง รู้ว่ากิจใหม่เนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ อะไรที่ว่าหมายถึงมีตัวละคร เลเวลไหนเข้ามา โอ วี อาร์ เท่าไหร่ แล้วก็ตัวไหนบ้างที่มันน่าสนใจสำหรับเรานะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น อย่างกิจครบรอบหนึ่งปีเนี่ย เราก็เห็นอาจจะเห็น spoil หลุดมาบ้างบางส่วนนะครับ ว่ามีตัวไหนเข้า ล่าสุดที่ที่ที่เห็นเลยก็จะเป็น นักเตะที่เป็น top transfer ก็คือเป็นนักเตะที่ย้ายทีมล่าสุดนะครับ ก็จะมีเข้ามาประมาณสามหน้า เดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับ ประมาณสามหน้าก็มีตัวประมาณนี้นะครับ ส่วนอะไรรายละเอียดอย่างอื่นเนี่ย มันจะค่อยๆทยอยหลุดออกมาเรื่อยๆครับ แต่เราจะไม่รู้ทั้งหมดหรอก อันนี้คือความเสี่ยงของเรา นะครับ ถามว่าพังตอนไหน พังตอนที่กิจใหม่เข้ามาครับ ตอนที่รู้ว่ากิจใหม่จะเข้า แล้วมี spoil ออกมาบางส่วน ไอ้บางส่วนที่ว่านั่นหมายถึงเป็นข้อมูลที่เราสามารถตัดสินใจได้นะครับ ว่าเราจะพังหรือไม่พัง อย่าไปพังตามใครนะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะเสียใจแล้วไม่มีใครมาช่วยเรานะครับ เงินเราหายไปฟรีๆนะครับ พังต้องไวด้วย พอรู้ว่ากิจใหม่เข้ามาเราก็รีบพังได้เลย รีบขายได้เลย แต่ข้อควรระวัง ข้อควรระวังนะครับ เราต้องวิเคราะห์เองว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน อ่า แล้วมันส่งผลต่อการตัดสินใจของเราไหม ตรงกับวัตถุประสงค์เป้าหมายที่เราวางไว้หรือเปล่านะครับ ข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการไม่มีตัวเล่นนะครับ อ่า อันนี้สำคัญ เราเล่นเกมเล่นทุกวันอยู่แล้วถูกไหม แต่ถ้าวันหนึ่งเราพังทีมไปครับ เราก็ไม่มีตัวเล่นเลยนะ อ่า อย่างเงินเราก็ไม่ได้เยอะมากพอนะครับ อย่างน้อยๆ เอาซื้อตัวกากๆมาเล่น แต่มันแล้วยังไงอ่ะ มันเล่นไม่สนุกอ่ะ มันก็เล่นได้แหละ อ่ะ มันก็ อันนี้ก็ต้องชั่งใจอยู่นะครับ เพื่อนๆเลือกเอาว่า ยังไงดี เดี๋ยวผมสรุปให้ว่าการพังทีมพังตอนไหน พังไวที่สุดหลังจากรู้ข้อมูล หลุดสปอยมาแล้วสำหรับกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ใช้ได้ทุกๆกิจนะครับ อ่า โอเค แต่สำหรับกิจใหญ่ๆ แนะนำกิจใหญ่ๆนะ อย่าง ที โอ ที วาย ที โอ ที เอส หรือกิจครบรอบหนึ่งปีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ timing ในการพังทีม แล้วถ้าพังตอนนี้ล่ะ ได้หรือเปล่า ไปตอนนี้หมายถึงวันนี้เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบ ผมทำคลิปวันที่ ยี่สิบ ถามว่าพังตอนนี้ได้ไหม ถามว่าพังได้ไหม พังได้เลยครับ ถ้าใครอยากมีเป้าหมายที่จะชัดเจนนะนะ พังได้เลย แต่ ผมมีข้อเสนอแนะข้อควรระวังไว้ข้อเดียว เน้นๆนะครับ ก็คือถ้าพังแล้วเนี่ย เพื่อนๆควรจะมีเงินอย่างน้อยๆนะครับ สองพันห้าร้อย เอ็ม ถึง สามพัน เอ็ม ถ้าใครได้มากกว่านี้ก็โอเคครับ แต่ถ้าใครน้อยกว่านี้ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพังนะครับ ณ เวลานี้นะครับ มาดูกันว่าเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ควรพังนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราพังมาได้ สองพันห้าร้อย หรือ อ่ะ สอง สามพัน แล้วกัน สามพัน ถ้า สามพัน เนี่ย ต่อให้เราพังมาปุ๊บ เวลาเราซื้อกลับอะครับ ตัวที่เราซื้อกลับเนี่ย อย่างน้อยๆต้องเป็นเม็ดแดง และเม็ดแดง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย หรือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเอ็ด ขึ้นไปอะครับ มันจะอยู่ที่ราคา สองร้อย เอ็ม บวก นั่นหมายถึง สิบเอ็ด ตัวเราก็ต้องมี สองพันสองร้อย เอ็ม ถูกไหม แต่บางตัวมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่แค่ สองร้อย เอ็ม บวกไง บางตัวมัน สามร้อย ครับ บางตัวเราอยากได้เม็ดส้มนะครับ อันนี้ต้อง ต้องระวังไว้ด้วยนะ ผมถึงให้ทุกคนเตรียมไว้ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เอ็ม อันเนี้ยโคตรสำคัญนะครับ ถ้าพังตอนนี้พังได้เลย แต่ยอดเงินที่พังแล้วต้องไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เอ็ม ฟันธง มาหัวข้อสำคัญสุดท้ายนะครับ ผมแถมให้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือกับกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเข้ามานี้นะครับ คือกิจครบรอบหนึ่งปีนี้นะครับ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของผมเองนะครับ เพื่อนจะตามก็ได้หรือไม่ตามก็ได้ บางข้อก็ได้หรือตามทุกข้อก็ได้นะครับ อันนี้มีทั้งหมด หก ข้อ ให้เพื่อนเตรียมตัวไว้ง่ายๆเลยนะครับ ข้อแรกให้เตรียม คอยหรือ M ไว้นะครับ ต่ำๆนะครับ อย่างน้อยๆก็จะต้องมี หนึ่งพัน ขึ้นไป สอง ก็คือเรื่องของเพชรนะครับ เพชรก็ผมแนะนำ หมื่นห้าพัน up นะครับ หมื่นห้าพัน up เนี่ยทำไมต้อง หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน เนี่ยเอาไว้ แลกมาเชได้สองตัวนะครับ ก็เน้นไว้อาจจะเป็นแลกเปลี่ยนประจำวัน สามพัน สี่พัน อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพชรก็เตรียมไว้อย่างน้อย หมื่นห้าพัน up แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่อันนี้แล้วแต่จิตศรัทธานะครับ ก็คือ FC Point นะครับ เพื่อนจะเติมทิ้งไว้ก็ได้หรือ ไม่เติมก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับ ใครสะสมมาจากพาจากอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าควรจะต้องเตรียม สาม สิ่งนี้ไว้นะครับ เงิน M เพชร แล้วก็ FC Point นะครับ FC Point เนี่ยสำคัญ ผมอยากให้เพื่อนๆเติมไว้ก่อนล่วงหน้าที่กิจจะเข้าเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะครับ ก็คือเติมไว้เลย ว่าเราจะศรัทธาเท่าไหร่พัน FC สองพัน FC หมื่น FC สองหมื่น FC แล้วแต่นะครับ แต่ถามว่าเติมที่ไหนเติมที่นี่ครับ
เติมง่ายแค่ปลายนิ้วกับ CookieLand Shop ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาพิเศษถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สองช่องทางติดต่อ Description ใต้คลิป
มาที่ข้อสองนะครับก็คือเป็นแต้ม Retro Star Token นะครับ อันเนี้ยก็เป็นแต้มที่เราเล่นกิจกรรมแล้วได้มาทุกวันนะครับ ก็แต้มนี้ควรจะเตรียมไว้เพื่อไว้แลกเปลี่ยนเป็นแต้มถัดไปสำหรับกิจครบรอบหนึ่งปี อาจจะมีแต้มชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา มันจะสามารถ transfer ได้นะครับ ต่ำๆผมอยากให้เตรียมไว้ประมาณ สามพัน แต้มอย่างต่ำๆนะ เพราะว่ามันที่เคยผ่านมาเนี่ยมันจะแลกได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับ แต่ว่าให้เตรียมไว้ สามพัน แล้วกันกันเหนียวไว้ ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรนะครับ เตรียมไว้ เพราะเราก็ใช้เปิดพวก กล่อง arcade อะไรเปิดไปหมดแล้วถูกไหมอ่าเราก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ข้อสามครับ ข้อสามก็เป็น Universal Token ก็คือเป็นโทเค็นที่เราเล่นในกิจประจำวันกิจของตัว ตัวตำนานนะครับ พวก Peter Cech พวกโรเบโตคาร์ลอสอย่างเงี้ยครับ ตัวเนี้ย ให้เก็บไว้แลกในแลกแต้มในคู่แข่งดิวิชั่นที่กำลังจะ re-rank ในวันอังคารนี้ แล้วพอรีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอาจจะอย่าเพิ่งแลกก็ได้ครับ เดี๋ยวรอมันอัพกิจใหม่ขึ้นมารางวัลอาจจะเป็นรางวัลแบบใหม่ นะครับ ให้สะสมแต้ม Universal Token อันนี้ไว้ให้เยอะที่สุดที่จะทำได้นะครับ เล่นทุกโหมดนะครับ วี เอส เอ วันละ ยี่สิบ แมตช์ Head to Head วันละ สิบ แมตช์แล้วก็ Manager วันละ สิบ แมตช์ก็จะอย่างน้อยดันต่ำๆก็ได้เป็นประมาณ สองหมื่น ได้นะครับ ต่อมา ข้อสี่ ก็คือการ์ดนักเตะสำหรับไว้แลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือ Transfer Market ก็คือเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนที่ว่าใช้ใช้สามตัวแลกเปลี่ยนเป็นตัวขายไม่ได้แต่ว่า โอ วี อาร์ สูงอะไรเงี้ยมีกับมีโอกาสสุ่มในกิจใหม่นะฮะ ก็ตัวที่อยากให้เตรียมไว้ ผมแนะนำนะครับ ก็จะมีตัว แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบสี่ แล้วก็ เก้าสิบหก นะครับ เพิ่ม เก้าสิบหก มาเพราะว่ากิจที่ผ่านมาเนี่ยก็จะใช้ตัว เก้าสิบ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม อาจจะมีไว้บ้างเราอาจจะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวเนี่ย แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก อาจจะเตรียมไว้เยอะหน่อยนะครับ โอเค มาที่ข้อห้าครับ ก็สมควรที่จะปิด part ฟิโก้นะครับ part ล่าสุดของ กิจ Retro Star นะครับ ควรจะปิด part ให้เรียบร้อยหรือทำกิจกรรมให้ครบเลเวลหกสิบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้อหกอันนี้สำคัญนะครับ ก็สำหรับสายทำกำไรนะครับ ก็อยากให้ดองมัสเคลาโนไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ แต่ว่าเยอะแค่ไหนล่ะเดี๋ยวผมแนะนำว่า ขั้นต่ำอย่างน้อยต้องมีเก้าตัว นะครับ ถึงสิบเก้าตัว อ่า ต่ำๆคือเก้าตัวถึงสิบเก้าตัว เหตุผลทำไม ทำไมต้องขนาดนี้ เก้าตัวเนี่ยเราตีขึ้นเม็ดแดงได้ครับ เผื่อเราไปดักนักเตะมาได้ แล้วก็ดักเม็ดเทาใช่ไหม หรืออาจจะเปิด เปิดพาร์ท เปิดแพ็คอะไรได้เม็ดเทามานะครับ เราก็เอา มัสเคเนี่ยไปตีขึ้นเม็ดแดงแล้วก็ขายได้ แต่ถ้าใครสะสมไว้เยอะถึงสิบเก้าตัว เราก็จะสามารถตีขึ้นเม็ดส้มแล้วก็ขายได้กำไรที่มากกว่าหนึ่งเท่านะครับของเม็ดแดงนะครับ ก็ ทั้งหมดหกข้อนะครับ เป็นสิ่งที่จะต้องเตรียมไว้ส่วนตัวมุมมองของผมเอง เพื่อนอยากตามตามได้เลยนะครับ ใครมีแนวคิดอะไรในการพังทีมนะครับ ก็สามารถ พูดคุยกันได้นะครับ ใครพังไม่พังพังแล้วเป็นยังไงบ้าง พังแล้วรออะไรก็บอกเป้าหมายแชร์อะไรกันได้นะครับ ใครมีแนวคิดเจ๋งๆ สามารถแชร์ได้เลยนะครับสำหรับท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อยากให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกัน